ใส่ร้อยต่อ 500 ยังเกานี่อีก โอ้ย แกะ โอ้ย โอ้ มันงง
โอเค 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 มาเลยใช่ไหม
ไม่ ก็อยากปล่อย ก็คืออยากใช้เงินก็คือเลย
ชิ้นเดียว
ผม มันตอนนั้นเช่า ผมบอกพี่แล้วเช่าผมถูก แต่องค์นี้สวยกว่าเยอะ ตั้งใจว่าจะเก็บไว้ เดี๋ยวดูก่อนก็แล้วกัน
แต่ราคาพี่ก็รู้เรทอยู่นะ
รู้เรทอยู่ ไหนเนาะ เอ๊ะ ดู TikTok ประจำ
ดูอยู่เหรอใช่ไหม
ดูประจำ
ครับ
เออ ชอบ ชอบเลย ชอบเลย ไม่งั้นไม่ติดต่อ
เพราะเราซื้อกันสองครั้งแล้วนะเนี่ย
ใช่ อันนี้ครั้งที่สอง แล้วไปไหนต่อไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะไปแถวอะไรนะ บางคอแหลม มีบางคอแหลมอีกเจ้าหนึ่ง
ขยันเนาะ